ครับ วันนี้ก็มาทำ คลิป ได้เล่นกันยามว่าง นะครับผมสำหรับ ติดอุปกรณ์เสริมสำหรับโดรนเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม เวลาเข้าไปในทุ่งแล้วมันเงียบเกินไปเนาะหรือว่ากลัวนกบินตัดหน้าโดรนนะครับผมหรือ ไล่คนที่ เตือนสัญญาณว่าโดรนกำลังจะไปถ้ามันมีคนอยู่ในนาหรือไงเขาจะได้รู้เนาะบางทีโดรนบินไปมันเงียบไปนะครับผมก็เลยเราจะติดแตรลมเข้าไปเพิ่มหรือบางทีเรียกลูกน้องนะครับผมให้ลูกน้องหันมาอีกทีหนึ่งเราขี้เกียจตะโกนนะครับผมเราติดแตรลมเข้ามาดูแตรลมของเรานะครับผมนี่เราจะ สั่งสัญญาณผ่านรีโมทนะครับผมเนี่ยรีโมทที่บังคับโดรนปกติเนี่ยครับเวลาจะเปิดก็ นิดเดียวครับกด โอ้โห ลั่นเลยนะครับน่าจะลั่นทุ่งนะครับหรือว่า เห็นพวกรถเกี่ยวครับก่อนลงนาเนาะเขาจะมีเปิด จบงาน เรียกลูกน้อง เง้านะครับผมหรือเตือนสัญญาณว่าโดรนกำลังจะไปหรือว่ามันมีนกกำลัง นกปากห่างกำลังกินหอยอยู่เดี๋ยวนี้นกไม่ค่อยอยากจะหลบเท่าไหร่เตือนสัญญาณมันก่อน ว่านะครับผมเอามาติดได้นะครับผมนะที่ แน็คโดรนศูนย์ภาคเหนือบริการติดให้นะครับถ้าใครอยากจะมีลูกเล่นแปลกๆนะครับผม จ้า